มาชมกัน
อ่าเลือกจุดตรงไหนเรากะจุด
ทำ
นะครับตัวตรงก่อนนะครับ น้องต้องทำตัวตรงก่อนอ่านะนะครับสองกำปั้นแบบนี้
เขาเรียกทำอะไรนะครับอันนี้
วางคู่กัน
CPR ครับ
อ่า วัดที่สะดือปุ๊บ
ครับ อีกมือหนึ่งมา
อีกมือหนึ่ง
อ่า
นะนะอย่าไปวางเฉียงนะครับวางตรงๆเลย
มือประกบยังไงเมื่อกี้นี้มือประกบไง
นี่เลยครับ เห็นไหมอ่า เหมือนตอนเราเดินกับแฟนอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าโน้มตัวไปข้างหน้าครับให้แขนตั้งตรงครับ
วงเล็บคือคบกันใหม่
อ่า กด
ๆ
กดเลย
จะมีเวอร์ชันนะจะมีช่วงโปรโมชั่น
อ่า หนึ่งและสองและสามและสี่นับด้วย
น้องต้องนับด้วยถ้าไม่นับจะไม่ได้ นับด้วย นับด้วย อยากอยากได้ยินไม่ใช่นับในใจ นับในใจได้แต่ว่าอันนี้เป็นการฝึก
สิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบก็ยังโอเคนะ
เพื่อ คนที่เขาไม่ได้ทำเขาจะได้รู้
ไฟเขียวขึ้นหนึ่งดวง
ได้นะครับ ได้ได้ได้
นะครับอ่าถ้าอ่าถ้าถ้าเร็วขึ้นอีกนิดนึงก็จะได้ขึ้นสองดวงโอเค
แต่ว่า ถ้าคนจริงมันจะแข็ง
ถ้าเร็วมากมันจะเป็นสีส้ม
แข็งกว่านี้เยอะนะครับ นะครับ โอเค